สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยใช่ไหม หาอะไรเย็นๆดื่มดีกว่า อ่า เครื่องดื่มที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ไม่ได้มาขายนะคะ แต่ว่าจะมาดื่มให้ดูนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าทั้งห้าชนิดนี้ไม่เคยดื่มมาก่อนเลยนะคะ หลังจากดื่มเสร็จ เดี๋ยวจะมาจัดอันดับนะคะ ว่าเครื่องดื่มชนิดไหนจะครองใจดิฉันนะคะ งดดราม่านะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดื่มกันเลย นี่ ไม่ดื่มธรรมดานะ เราก็จะจับฉลากนะคะว่าเราจะได้ดื่มอันไหนก่อน มาลุ้นกันไปพร้อมกันเลย อ่า อันแรกนะคะ แทนแทน หมายเลข หมายเลขห้านะคะ อ่ะ กลับด้านนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ หมายเลขห้านะคะ อ่า ก็คือ มาลี Coconut Water นะคะ น้ำมะพร้าวหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้เอาออกไปก่อน อ่า ดิฉันก็ได้เตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว ฮึบ แต่มันจะละลายนิดนึง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เสียงดังไปหน่อย <laughs> โอเค ดิฉันดูดน้ำ น้ำที่ละลายออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สูตรมะพร้าวน้ำหอมมีโพแทสเซียมด้วย โอเค ไปกัน โอ้ย ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม กลิ่นมะพร้าวน้ำหอม หวานชื่นใจ อืม โอเค จบกันไปดินที่เรียบร้อยแล้ว ขอเก็บคะแนนไว้ในใจก่อนนะคะ ต่อมา ฉันจะได้ดื่มอะไรอีกเนี่ย ชึบ หมายเลข สองนะคะ หมายเลขสองคืออะไร อันนี้แปลกตามากเลย ดิฉันก็ไม่เคยเห็นนะคะ ขายอยู่ อ่า ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ มันคือเครื่องดื่ม อะไรเนี่ย Sparkling ลำไยนะคะ คือน้ำลำไยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะมีรสชาติยังไง อืม อืม กลิ่นก็มีกลิ่นลำไยนิดๆ ลองดู มันมีความซ่าด้วยนะคะ น่าจะผสมโซดา อืม รสชาติดี ซ่าๆ แล้วก็มีกลิ่นน้ำลำไยด้วย อืม โอเค เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงนะคะ พลังงานทั้งหมด เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ นี่ โอเค ก็ อันดับที่สามกันเลย จะได้ดื่มอะไรเนี่ย หมายเลข หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนแก้วนิดนึง พอดีว่าแก้วนี้น้ำแข็งละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ดูดน้ำที่ละลายออกก่อน โอเค <laughs> มันมีเสียงนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ หมายเลขหนึ่งคือ เครื่องดื่มโซดากลิ่นโซจูโยเกิร์ตนะคะ เป็นยังไงนี่ เขาบอกว่า แอลกอฮอล์ฟรีนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย อืม โอเค ไปกันเลย อืม มันก็ซ่าๆ แล้วก็ กลิ่นโยเกิร์ตอ่อนๆ แต่จะมีความซ่านำมาก่อนเลย อืม โอเค นี่ฉันรู้แล้ว อ่ะ ต่อมานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อันดับที่ สามนั่นเองนะคะ อืม โอ้ เริ่ม อิ่มแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาเปิดเลย อันนี้คือ อ่า ชาหมักบิทาเก้นนะคะ ชาหมักบิทาเก้นเป็นยังไงดี บิทาเก้นจนเห็นแต่ขายนมเปรี้ยวนะคะ นี่มีชาหมัก มาดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม กลิ่นชาแรงค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ กลิ่นดี โอเคใช้ได้เขาบอกว่าชานี้เนี่ยจะมีจุลินทรีย์นะคะ โปรไบโอติกที่มีชีวิต อืม ดิฉันไม่อธิบายเยอะนะคะ โอเค อันสุดท้ายไม่ต้องจับฉลากเลยนะคะ คือ สีแดงๆแรงฤทธิ์นี้คือเครื่องดื่ม เอ่อ เขาเรียกว่า สมุนไพร สิบสอง ชนิดด้วยกันเลย อื้อหือ เยอะจังเลย มีน้ำจับเลี้ยงนะคะ น้ำเก๊กฮวยเฉาก๊วย บลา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  เยอะมากนะคะ ไปหาอ่านดูเองนะคะ เดี๋ยวจะดื่มให้ดูกัน อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ซีเรียสอะไร อยากพูดอะไรก็พูด ไม่อยากพูดอะไรก็ไม่พูดนะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเหนื่อยแล้ว เวลาอัดคลิปแล้วต้อง ทำให้มันเพอร์เฟกต์แล้วมันเหนื่อยแล้วแบบถ่ายกี่รอบกี่รอบก็ไม่ผ่านสักทีก็เลยอ่ะปล่อยเลยตามเลยแล้วแต่มันจะเป็นอะไร อืม กินสมุนไพรแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้มันจะมีความหวานความหอมอยู่ในนั้นแล้วก็ โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเฉาก๊วยอยู่แล้วมันจะมีกลิ่นเฉาก๊วยอยู่ในอันนี้ด้วยกลิ่นเฉาก๊วยแล้วก็อะไรนะ มีน้ำเฉาก๊วยเก๊กฮวยจับเลี้ยงอืมเยอะเลย โอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้อ่าเก็บไว้ในใจทุกชนิดเลยนะคะทีนี้จะมาจัดอันดับนะคะว่า อันไหน จะ ถูกใจดิฉันมากที่สุดนะคะ อันดับแรกนะคะหลังจากที่ได้ดื่มกันไปเดี๋ยวหาฝาปิดก่อนแป๊บนึง อันดับหนึ่งคือ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อันนี้ชอบที่หนึ่งเลยเต็มสิบให้แปดคะแนนนะคะนี่ จะเรียงไว้ตรงนี้เลยนะอันนี้คืออันดับหนึ่งนะคะรู้กัน ต่อมาอันดับสองก็จะเป็น อันนี้นะคะน้ำมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับสองเต็มสิบให้ ให้เท่าไหร่เจ็ดคะแนนนะลดหลั่นกันมานะคะ อ่าห่างกันแค่หนึ่งคะแนน อันดับสามจะเป็น อันนี้เลย ที่ดื่มไปล่าสุดคือเย็นเย็นนะคะน้ำจับเลี้ยงเย็นเย็น อ่ะอันนี้อันดับสาม ส่วนอันดับสี่ ให้เป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่าตัวนี้คือ อะไรนะเครื่องดื่มโซดากลิ่นโซจูโยเกิร์ตอันดับสี่ ส่วนอันดับห้านะคะจะเป็นตัวนี้ น้ำ sparkling ลำไยนะคะ โอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ